เอาละเอาละ <coughs> ขอแอมนิดนึง Present simple ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ Present continuous ผ่านไปเรียบร้อย คราวนี้ก็เป็น present ที่ 3 นะครับ ก็คือ present perfect tense นะครับ ซึ่ง present perfect tense กับ present perfect continuous tense นั้น ครูได้บอกไปตอนต้นแล้วนะครับว่า ถ้ามองจากมุมอย่างคนไทยที่ใช้ภาษาไทยเนี่ย เราจะรู้สึกว่า2 tense นี้ก็ไม่เห็นต่างกันตรงไหนนี่ มันก็พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะไปต่อจนถึงอนาคตแหละอะไรเงี้ย นี่มันต่างตรงไหนวะนะครับคราวนี้ทวนอีกรอบเนาะ ความแตกต่างอยู่ตรงที่ว่า ถ้าเป็น present perfect tense เนี่ย เราไม่ได้สนใจว่าการกระทำนั้นต่อเนื่องยาวนานไม่หยุดไม่พักไม่เบรก ไม่มีปรากฏการณ์อื่นแทรกหรือเปล่า เราไม่สนใจครับ แต่ถ้าเป็น present perfect continuous tense นั้น เรามุ่งเน้นต้องการจะบอกว่า พฤติกรรมหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา all day all night all time ไม่มีเหตุการณ์อื่นมาแทรกในระหว่าง ไม่มีความผันแปร ไม่มีความแปรเปลี่ยน ไม่มีกระตุกกระติกอะไรแม้แต่นิดนึงมาแทรกในช่วงระหว่างเวลาของ present perfect continuous เลย โอเค ดังนั้น present perfect เฉยๆ ที่ไม่มี continuous นะครับ จึงไม่ได้สนใจความต่อเนื่อง คือมันจะต่อหรือมันจะไม่ต่อช่างหัวมัน แต่กูไม่ได้สนใจว่างั้นเถอะเนาะง่ายๆ อ่ะ คราวนี้ รูปแบบของ present perfect tense มันยังไงนะครับ รูปแบบของ present perfect tense นั้นใช้ verb to have นะครับ บวกด้วย verb ช่องที่ 3 เสมอนะครับ present นะ present นะ อย่าลืมนะ present นะครับ verb to have นะครับ ซึ่ง verb to have ก็จะมีให้เลือก 2 ตัวเฉพาะตัว present นะ อย่าลืมนะครับ มีให้เลือก 2 ตัวก็คือ have and has นะครับ have เนี่ย เราจะใช้กับประธานที่เป็น I you we they นะครับ I you we they ใช้ have นะครับ แต่ถ้าเป็น he she it ใช้ has ดังนั้นตรง have กับ has ถ้าเป็นรูปปฏิเสธเนี่ย ก็จะเป็น have not หรือ haven't แล้วก็จะเป็น has not หรือ hasn't นะครับ ตามด้วย verb ช่องที่ 3 เสมอ อย่าลืมนะครับ ตามด้วย verb ช่องที่ 3 เสมอนะครับ ถ้าใครจำกริยา 3 ช่องไม่ได้ก็เปิดดูก็ได้ใน Google มีเยอะแยะเนาะสงสัยอะไรก็เปิดดูง่ายตายชักนะครับ แต่ว่าเปิดดูนี่ช่วยสอบทานดูสัก 2-3 เว็บนะครับ เผื่อเว็บไหนแม่งมั่วพิมพ์ผิดนะครับ อ่ะ คราวนี้มาดูอันที่ 1 ก่อนนะครับ อันที่1เนี่ยเขาต้องการจะใช้เพื่อบอกว่าเหตุการณ์หรือสถานการณ์นั้นเกิดขึ้นมายาวนานแค่ไหนแล้ว มักจะมีคำว่า since หรือ for ร่วมอยู่ด้วยมักจะนะครับอย่างเช่น I have known Karen since 1994. I have known Karen since 1994. ฉันรู้จักคาเรนมาตั้งแต่ปี 1994 แล้ว 1994 พศอะไรวะ บวกเองแล้วกันนะครับ บวก 543มาบวกบวกไปนะครับ หรือประโยคที่ 2 นะครับ She has lived in London for 3 years. She has lived โทษออกเสียงผิด She has lived in London for 3 years นะครับ ผู้หญิงคนนี้อาศัยอยู่ที่ลอนดอนมาได้ 3 ปีแล้ว อย่างเช่นครูบอกว่า I have นะครับ I have lived in ปทุมธานี for กี่ปีดีวะ ตั้งแต่ปีไหนวะ ตั้งแต่ปี556แล้วกันอะ5556ครูก็มาอยู่แถวนี้แล้ว she ขอโทษ I have นะครับ I have lived in ปทุมธานี for 9 years นะครับ I have lived in ปทุมธานี for 9 years นะครับ ถ้าครูพูดอย่างนี้แสดงว่าครูน่ะมาปักหลักอยู่แถวนี้แหละ แต่ในระหว่างนั้นก็ไม่ได้แปลว่าครูจะอยู่ที่นี่ทุกวี่ทุกวัน บางทีครูอาจจะไปนอนตอแหลอยู่แถวนครนายก บางทีครูก็ไปตอแหลแถวปัตตานี บางทีครูก็ไปตอแหลอยู่แถวเชียงใหม่อะไรประมาณอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะ ต่อกดได้คอร์ดจะไม่รู้คงกดแล้วแหละถ้าไม่ได้กดนี่ชิบหายเนี่ย อ่ะเรื่องที่สองนะครับ เราต้องการพูดถึงประสบการณ์ชีวิตนะครับ ซึ่งมักจะมีคำว่า never ever หรือไม่ก็ before ร่วมอยู่ด้วยนะครับ อย่างเช่น I have been to Mexico. I have been to Mexico. ฉันเคยไปที่เม็กซิโกมาก่อนนะครับ หรืออย่างเช่น She has never studied Japanese. She has never studied Japanese นะครับ ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยเรียนภาษาญี่ปุ่นมาก่อนเลยนะครับ หรือไม่ก็พูดถึงเวลาซึ่งมันยังไม่สิ้นสุด คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะมันยังไม่จบ คาดว่ามันจะยังต่อเนื่องไปอีก แต่ต่อเนื่องไปนานแค่ไหนไม่มีใครรู้นะ แต่คาดว่ามันจะยังต่อเนื่องต่อไปอีกนะครับ ซึ่งอาจจะมีคำว่า this month, this week, today, frequently, already อะไรประมาณทำนองนี้เป็นต้นนะครับ เช่นประโยคว่า She has had lunch for today. She has had lunch for โทษไม่มีคำว่า for ขอโทษขอโทษขอโทษครูพูดผิด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ She has had lunch today. She has had lunch today นะครับ เขากินข้าวอยู่นะครับ กินข้าวเที่ยงอยู่ วันนี้เขากินข้าวเที่ยงอยู่ แต่ว่าพอใช้รูปแบบนี้เนี่ยทำให้เรารู้เลยว่า อ๋อ เริ่มกินมาสักพักแล้ว ยังกินต่อไปอยู่เรื่อยๆ เนาะซึ่งเราก็จะงงว่าแล้วมันต่างกันกับ continuous ตรงไหนวะ ก็แล้วแต่ความมุ่งหมายของการใช้อะถ้าเราต้องการใช้เพื่อแสดงว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต ยังเป็นอยู่ในปัจจุบันและคาดว่าจะเป็นต่อไปในอนาคต เราก็ใช้เป็นรูปแบบ present perfect tense แต่ถ้าเราต้องการบอกว่ากำลังทำอยู่กำลังทำกำลังทำเน้นความ doing อ่ะก็ใช้เป็น present continuous แค่นั้นเองครับ ดังนั้นเห็นไหมล่ะ พอเป็นในภาษาไทยเราถึงรู้สึกว่าฝรั่งจะไปสนใจทำไมเรื่องแบบนี้ มันไม่จะต่างกันตรงไหนเลย จริงไหมเพราะเรามองในมุมแบบภาษาไทยเราไง อ่ะ ต่อมานะครับ อีกตัวอย่างหนึ่ง I haven't seen her this month. I haven't seen her this month. ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือน เรายังไม่ได้เห็นหน้าอีเจ้าผู้หญิงคนนี้เลยเนาะยังไม่เห็นหน้ามาเลย เดือนนี้ทั้งเดือน คาดว่าไปอีกพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ยังคงไม่เห็นหน้ามาหรอกอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับนะรูปแบบนี้ก็คือ present perfect tense นะครับ ก็คือเราต้องการบอกว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่อดีต ปัจจุบันยังเป็นอยู่และคาดว่าจะเป็นต่อไปในอนาคตนะครับ มันคือ unfinished time นะครับ ต่อมา เช่นประโยคว่า I have lost my key. I have lost my keys นะครับ I have lost my keys นะครับทำกุญแจหายอีกแล้วนะครับ หรือ John has missed the bus. John has missed the bus นะครับ จอห์นตกรถเมล์ So he will be late. So he will be late. ดังนั้นอีจอห์นมึงไปสายชัวร์ปราบเนาะ present result ก็คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับเนาะผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับเท่านี้แหละไม่มีอะไรมากหรอกนะครับ present perfect มีกระตึงกระต้อยแค่นี้เองนะครับ ดังนั้นจำโครงสร้างให้ดีนะครับถ้าลืมกลับไปดูอีกรอบนะครับ โครงสร้างของมันก็คือ have หรือ has นะครับ ถ้าเป็น I you we they ใช้ have ถ้าเป็น he she ใช้ has นะครับ ตามด้วย verb ช่อง 3จำไว้ดีนะครับ have has verb 3 have has verb 3 and have has verb 3 ขอทุกคนโชคดีนะครับ ได้คะแนนเต็มกันทุกคน สวัสดีครับ จุบุจุบุ